สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับกับ channel เล็กๆของทอมแคะตกปลาส่องพระนะครับณปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ ว่าเป็นทอมแคะส่องพระนะครับเดี๋ยววันนี้ทอมจะพาไปดูนะครับ ร้านอาหารทะเลที่หนึ่งร้านที่ทอมเปิดอยู่นะครับ อยู่ใน ตลาดนัดกกโกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปดูเลยครับ ร้านนี้นะครับไปครับ ร้านของทอมเองครับ ทางเข้าร้านของเรานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ทางเข้าร้านจะอยู่ท้ายตลาดเลยนะครับ ฝั่งติดถนนนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ฝั่งติดถนนเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นร้านเมี่ยงปลาเผานะครับ นี่จะเห็นร้านเมี่ยงปลาเผาของคุณลุงอยู่นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ พอเดินเข้ามาปุ๊บเดินเดินเข้ามาครับ เราจะเจอร้านส้มตำนะครับ ร้านส้มตำรถพ่วงนะครับ นี่ด้านนี้ส้มตำร้านนี้อร่อยนะนี่ครับ ส้มตำเมืองเกินร้อยนะครับ นี่ครับ ลูกค้าเยอะนะคิวเยอะนะครับ ส้มตำร้านนี้นะ ถัดมาเราจะเจอร้านลูกชิ้นนะครับท่านผู้ชม ที่อยู่เยื้องกันนะครับ จะเป็นร้านลูกชิ้นนะ ร้านลูกชิ้นตอนนี้กำลังตั้งร้านอยู่นะครับ ถัดมานะครับ จากร้านคุณลุงปลาเผานะครับ จะเป็นร้านป้าตุ๋ยปิ้งย่างนะครับ ถัดไปจะเป็นร้านผลไม้นั่นเองนะครับ มาพอเดินเข้ามาปุ๊บนะครับ จะเห็นร้านนี้เลย นี่ซูโม่น้ำขวดครับ พอถัดมาครับ นี่เลย ร้านนี้นะครับ ร้านทะเลร้านนี้ครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ไปเลยครับ มาครับมา นี่ครับ นี่ร้านเราจะอยู่ช่วงนี้นะครับ เข้ามา อยู่ซอยแรกนะครับท่านผู้ชม ร้านเราจะอยู่ซอยแรกนะครับ แถว2นะครับ นี่เลยเราจะอยู่เยื้องกันกับร้านเนื้อนะครับ ร้านถัดไปจะเป็นร้านปลาทูนะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงข้ามกับร้านเราจะมีร้านดอกไม้ร้านพวงมาลัยด้วยนะครับนี่ ตรงนี้นะอันนี้ เราอยู่ท้ายตลาดนะครับ อยู่ซอย1แถว2นะครับนี่ ตรงนี้ร้านของเราจะอยู่ติดกับร้านของป้าลุงผักสดนะครับ นี่มุมนี้นะโอเคนี่จะเห็นร้านเราชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ สินค้าของเรามีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ไป ฟืบนี่ครับ ก็จะมีในส่วนของ ปลาหมึกนะครับหมึกของเรามีหลายตัวนะครับท่านผู้ชม มีในส่วนของหมึกกระดองครับนี่ครับ หมึกกระดองค่ะเท่าฝ่ามือนะนี่ครับที่ขนาดเท่าฝ่ามือนะครับ อันนี้เขาเรียกหมึกกระดองนะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้จะเป็นหนวดครับหนวดสวยๆเลยครับหนวดสวยๆหนวดนี้จะเป็นหนวดของหมึกกระดองครับผมนี่นะครับหมึกกระดอง ตัวนี้จะเป็นหมึกกล้วยนะครับท่านผู้ชมหมึกกล้วยครับ อันนี้เป็นหมึก อาเจนครับนะครับ ด้านนู้นจะเป็นในส่วนของคอหมึกนะครับนี่กุ้งของเรามีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ ดูกันครับ นี่ร้านไม่ใหญ่ครับร้านเล็กๆนะครับอยู่ในตลาดนัดกกโกนะครับอยู่ด้านหลังตลาดนะครับซอย1แถว2นะครับ นี่ด้านนี้จะเป็นในส่วนของหมูสะเต๊ะนะครับแต่หมูสะเต๊ะยังไม่มาแต่ถ้ามาครบเนี่ยจะคึกคักมากเลยนะครับซอยนี้นะ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังร้านนี้เขาจะมีบริการแกะกุ้งให้ฟรีด้วยนะ เนี่ยครับตามสเต็ปของเขาตามคอนเซ็ปต์ของเขาเลยนะครับ ร้านนิต-ทอมแคระ ทะเลสดนะครับนี่ตามเพจนะครับตามติดตามเพจของเราได้เลยอาหารทะเลลพบุรีนิต-ทอมแคระนะครับเราจะมี2เพจด้วยกันนะครับจะมีเพจนิต-ทอมแคระ ทะเลสดด้วยนะครับ นี่นะครับ
คุยคนเดียวเขาชอบคุยคนเดียวค่ะแม่
อันนี้ครับ
เขาชอบคุยคนเดียว
ประมาณนี้แหละครับ
แต่เราตักน้ำออกให้
ถ้าดูตรงนี้นะ ของเรากุ้งมาใหม่นะครับในส่วนของกุ้งของที่ร้านนะครับจะเป็นกุ้งของทางแปดริ้วนะครับ ปลาหมึกก็จะมาจาก ทางแม่กลองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ คุณลุงหมูสะเต๊ะก็เริ่มมาลงของแล้วนะครับ ใครอยากรู้ว่าที่ร้านมีอะไรบ้างนะครับก็มา ดูที่ร้านกันนะครับ โทรจองออเดอร์ได้นะครับ ลองติดตามในเพจได้ครับว่าแต่ละวันนะครับเราจะลง ทุกวันนะครับว่าของของเรามีอะไรที่มาใหม่บ้างแต่ที่แปลกใหม่นะครับหอยแครงเราก็มีแต่วันนี้เราจะมีลูกหอยแครงมานะครับ เรา บางวันก็จะได้แม่หอยแครงมาบางวันก็จะได้ลูกหอยแครงมานะครับ
264จ้า
นี่นะ
แกะตัดหัวผ่าหลังนะคะ
นี่ครับ อันนี้เป็นลูกหอยแครงนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ สวยๆครับ ตัวเล็กแต่เนื้อแน่นนะรับประกันครับไม่เน่าครับ อันนี้นะ ปึ๊บ นี้ครับ
ถ้าเคี้ยวไม่ไหวก็ต้องกินเป็นตัวนี้ค่ะแม่ ตัวเนี้ย
นี่แม่เป็นขาประจำของที่นี่นะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
ตัวอื่นก็อาจจะ
บริการแกะค่ะ
ซื้อกุ้งร้านนี้เป็นไงบ้างคะแม่
โอ้โหติดใจค่ะ ไปด้วยกันได้เลย
<laughs> เดี๋ยวแม่ต้องไปดูตัวเองอยู่ใน YouTube นะคะ
โอ้ยยูทูบไหนค่ะลูก
ใช่ YouTube ตามชื่อร้านเลยค่ะตามชื่อตรงนี้ค่ะทอมแคะนี่เลยค่ะมันจะขึ้นมานะคะ <laughs> ที่นี่มีช่อง YouTube ด้วยนะคะแม่จ้า
จ้าช่วยกันทำมาหากินค่ะ
ค่ะ ใช่
เขาก็เป็นลูกค้าพวกหนูตั้งแต่พวกหนูอยู่ตรงโน้น
โอเค
แล้วก็ย้ายไปขายตรงโน้นแม่เขาก็ตามไปแต่มานี่ก็ตามมาอีก
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ นะครับอันนี้เรามีบริการแกะให้ด้วยนะครับร้านนี้นะครับนี่ เขาแกะให้ด้วยนะครับ แกะฟรีไม่คิดเพิ่มนะครับ ตามคอนเซปต์ของที่ร้านเลยนะครับ อันนี้ก็คือแกะแบบเอาหัวไว้นะคะหลังนะครับดึงเส้นหลังให้ด้วยนะ ครับ นะ
ได้นะคะ
ช่วงนี้ก็จะคึกคักหน่อยนะครับ โอเค